สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปอปายสุกุสุคนครับพี่น้องมีปอแค่แฟนหมอลำช่องยายสิทแปดหลอดเนาะ
แม่นค่ะ
มื้อนี้นะครับผมช่องยายสิทแปดหลอดช่องที่รวบรวมข่าวสารสาระดีๆมาฝากตอนพี่น้องนะครับได้รับชมได้รับฟังน้ำกันครับพี่น้อง พี่น้องครับ มื้อนี้ขออนุญาตนำเสนอ
เรื่องหยังบ่าวคำหลวง
คือสิบ่แม่นคือสิบ่แม่นเรื่องดราม่าดอกเด้อแม่มื้อนี้
มีเรื่องดีๆ
แม่มีเรื่องดีๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
มือเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
ก็คือว่า
ค่ะ
มื้อวานที่ผ่านมาเป็นมื้อสุดท้ายที่ หนุ่มโจสาวน้อยแพงแล้วก็นายห้างประจักษ์ชัย
ค่ะ
เพิ่นได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมจัด ไล่ครั้งนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้น้องทั้งสองคน ได้ขึ้นคู่กันเนาะ
ค่ะ ซึ่งเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ
แม่นครับผม
หาเบิ่งได้ยากอะค่ะพี่น้อง ค่ะ
หาเบิ่งได้ยากอีหลีเด้พี่น้องเอาบอกง่ายๆว่ายูกิเพ็ญผกา เป็นนักร้องตะกี้ก็เป็นนักร้องหมอลำนี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าเกิดปัญหากันก็เลยลงมาแล้วพี่น้องเนาะก็เลยได้กลับมา เข้าซบไหล่ค่ายไหทองคำนะครับผม
ค่ะยักษ์ใหญ่
แล้วก็เข้ามาเป็น อีกหนึ่งศิลปินที่มีความให้ความไว้วางใจกับพี่หมอแคนแฟนหมอลำนะครับผม ถือว่าไหทองคำจากตะกี้นี่สิเป็นการโชว์ความเซ็กซี่นะแม่เนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าในห้างประจักษ์ชัยครั้งนี้นะครับผม ปรับเปลี่ยน
ค่ะ
ให้เป็นยูกิเพ็ญผกาเป็นน้ำเพชรน้ำหนึ่งให้นึก ให้ละไกเก็บคำว่าศิลปะมา
หมอลำ
มาลำไว้
เออ
นั่นก็คือการว่าเอาว่าง่ายๆว่าเอาไอ้ ซักเอาอีหยังเอาความที่มันเป็นไทยเอาความที่มันเป็นว่าคำว่าหมอลำ
อืมเสริมเข้าไป
เสริมเข้ามาให้คอนเสิร์ตน้องยูกิสมบูรณ์แบบขึ้นไป
ค่ะ แฮงเป็นตะเบิงแฮงเนาะว่าคำหลวงโอ้ยขึ้นไปบัดที่นี่มันมีความเป็น
แม่นครับ
ศิลปะขอกับศิลปินศิลปะเข้าไปนำกันอีกควบคู่กันไปอีกแฮงเป็นตะเบิงค่ะพี่น้อง
แม่บ่ต้องคิดยากหยังเลยนักดนตรี
ว่า
เป็นนักดนตรีของทีมงาน backup มนต์แคนเก่า
อืมโอ้สุดยอดอีหลีค่ะ
เป็น backup ของมนต์แคนเก่า
อ๋อ
โดยเรื่องยูกิเพ็ญผกา
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็ได้มีโอกาส ขึ้นมาบนเวทีของสาวน้อยเพชรแพง
จ้า
ไอ้กีเพิ่นก็ ทักขอบคุณ หนุ่มโจแล้วก็
ค่ะ
มีหมอแคนแฟนหมอลำอยู่ที่ให้โอกาสได้ขึ้นเวทีของสาวน้อยเพชรแพง
ค่ะ ค่ะ
เวทีที่รวบรวมคนดังบอกง่ายๆซะแม่เนาะ
แม่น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 เวทีบอสโจนี่เพิ่นเป็น
ครับผม
ผู้นำหัวทันสมัยเอาเป็นผู้นำที่แบบ
เฉียบแหลมเว้าง่ายๆ
เฉียบแหลม แม่นอีหลีบ่าวคำหลวง
ก็คือผมเบิ่งแล้วนี่หนุ่มโจสาวน้อยเพชรแพงนี่ปั้นผู้ใดก็ดังเบิดแต่ก็หนุ่มโจสาวน้อยเพชรแพงนี่สิเป็นคนที่แบบว่ามีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
แม่น อืม
เป็นว่าซั่นติเอ้าก็เห็นหลายคนแล้วเด็กตาบอดเด็กน้อยตาบอดจักว่าจักคน
เออเพิ่น
ซอยให้เขามีอยู่มีกิน
แล้วเพิ่นก็ปั้นไผก็ขึ้นเด้บ่าวคำหลวง
แม่นครับ แม่นครับแม่
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีช่อง YouTube ให้ฮอดพ่อแม่ของน้องแหละ
นี่เห็นบ่เพิ่นเปิดกว้างให้แล้วผมเคยบอกกับไอ้สิทธิ์
เออ เพิ่นเปิดกว้างให้
เคยบอกกับยายสิทธิ์แล้วนะกี้ว่าทำไมมันเกิดประเด็นนี้ทำไมไม่เปิดช่องให้น้องทำไมไม่เปิดช่องให้พ่อแม่น้อง
อืม
มันยังไม่ถึงเวลาพอมันถึงเวลาเพิ่นก็สิเปิดให้
แม่น แม่นค่ะ ตอนนี้พ่อแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเองก็มีช่อง YouTube เป็นของเจ้าของแล้วเด้ค่ะพี่น้องเพิ่ง
ต้อง
เปิดตัวเมื่อบ่หลายมื้อมานี่เด้
ครับผม พี่น้องต้องรู้พร้อมว่าเอาหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงจั่งใดเลาก็บ่ปล่อยให้ลูกเลาแห้งตายดอก
แม่นเลาฮักคือลูกเลาคือหยังนี่
แม่นครับ แล้วก็ให้คิดซะว่า
อีหล่าเพิ่น
เอ้า นี่ล่ะพอถึงเวลาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเลาจั่งสิมอบให้อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเป็นคนดัง อุ๋งอิ๋งจะเปิดช่อง10ช่องก็มีคนดู
แม่นเฮ็ดหยังขึ้นก็มีคนติดตามค่ะช่วงนี้คือเป็นปีของปีทองของน้องอีหลีค่ะ
แม่นครับ ช่วงนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นว่าง่ายๆว่า เก็บรวบรวมให้คนที่อยู่รอบข้างก็คือว่าให้เฮ็ดให้คนในวงนี่ให้มาตีสนิทอุ๋งอิ๋งไว้
อืม
นะครับ เพื่อที่จะเปิดช่องเปิดเพจได้ง่ายว่าง่ายๆซะ
โอ้เพิ่นความคิดเพิ่นก้าวไกลอยู่แล้วว่าซั่นเถาะเพิ่นเป็น
แม่นครับก็คือว่าอยากให้ลูกน้องในวงนั่นบ่ต้องหากินแค่ทางเดียวบ่ต้องหากินแค่ทางร้องรำ
แม่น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 ต้องมีตัวนี้
ให้หากินในทางนี้นำ
แม่นต้องมีตัวนี้หลัก
แม่นครับ
เป็นหลักไว้ว่าซั่นเถาะช่อง YouTube
แม่นครับคุณยาย
เป็นหลักไว้คือค่ะ โอ้ยแต่แม่นเลาเฉียบแหลมแรงบอสโจของเรา
บาดนี้แล้วแล้วเอาเว้าง่ายๆว่าสองคนนี้ได้ขึ้นเวทีนำกันแล้วก็เป็นตาฮัก เป็นตาแพง
อืม
เว้าง่ายๆซะอุ๋งอิ๋งก็เป็นตาฮักอยู่แล้ว
แม่น
คือลิงก็เป็นคือลิงอยู่แล้ว
มันเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาแหม
โชว์ความตาฮักอยู่แล้วบาดนี้ขึ้
เออ แม่นเฮ็ดหยังออกมาก็เป็นตาเบิ่ง
นคู่กันก็โอ้ยเว้าง่ายๆว่า มันเป็นความลงโตที่อิ่มโตเป็นอย่างมาก
แม่นแม่นแม่นมันแบบ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งก็เอิบอิ่ม
แม่นครับผม
FC ของน้องยูกิอีกก็โอ๊ยไปบวกกันบัดทีนี้พี่น้อง
นี่ล่ะหมู่เจ้าบ่ต้องไปคิดเลย
วิกแตกค่ะ
หมู่เจ้าบ่ต้องไปคิดเลยว่าหมู่เจ้าบ่ต้องไปคิดเอาเองว่า เออ เขาผิดกัน เขาบ่ถูกกัน
อืม
อย่าไปคิด
โอ๊ยบ่มีดอกค่ะ
ขนาดเขาขึ้นเวทีนำกันเขายังหยอกกันนู่นนี่นั่น มีแต่ FC นี่แหละที่จะทำให้เขาแตกแยกแม่เชื่อบ่
อืม แม่นแม่นแม่น
เท่าที่ผมเบิ่งมาเหตุการณ์หลายๆอย่าง ที่มันเปรียบเทียบกันนี่พี่น้อง <laughs> 5 4 3 2 1ที่มันเปรียบเทียบกันนี่ครับพี่น้อง ทุกเรื่องทุกประเด็น
อืม
แม่ เริ่มแรกเลย มันจะเริ่มจาก FC ก่อน
FC แม่น
สมมุติว่าแม่ชอบอุ๋งอิ๋งผมชอบยูกิ
อืม
อ่ะนี่เบิ่งเด้อ
เอาล่ะทีนี้ความคิดต่างอืม
เนี่ย อันนี้ความคิดอุ๋งไอ้คนที่ FC อุ๋งอิ๋งอันนี้
อา
FC ยูกิ
เออเปรียบเทียบว่า
ซึ่งผมนี่
อา
มักยูกิอยู่แล้ว
อา
เมื่อเกิดมื้อนึงขึ้นมา
อา
อันผมจิไอ้ผมนี่ เกิดบ่มักอุ๋งอิ๋ง
อา
แล้วมีคนเดียวข่าวจับคู่กันจังซี่ล่ะ
อาๆๆ
ยูกิพิมกาขึ้นเวทีกับอุ๋งอิ๋ง
อา
ผมก็บ่มักเนาะบัดนี้สมมุติเด้อ
เออ เออ
แล้วผมก็ไปพิมพ์ไปคอมเมนต์ลงไปบัดนี้นั่น
สมมุติว่าเป็น FC ค่ะ
ก็เกิดการโต้แย้งเกิดขึ้น
แม่นแม่นนี่ล่ะ
ฟังอุ๋งอิ๋งก็พอใจที่ฟัง
ฟังยูกิไป
เออแม่นี่ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณนี้ค่ะนี่คือเปรียบเทียบเฮาสองคนให้พี่น้อง
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้อันนี้กันก็คือว่า
ได้เบิ่งว่า
ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนที่เกิดมาจาก FC ก่อ บางครั้งบางคราว ในตัวศิลปินเองนี่ต้องมาแก้ปัญหาในตัวที่ไม่ได้ก่อ
แม่น
เข้าใจป่ะครับพี่น้อง
คันสำหรับยายเนาะยายว่าน่ะถ้าเฮารักในตัวศิลปิน ผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยเฮาก็คอยสนับสนุนเพิ่นตัวค่ะมันจั่งสิแม่น
บ่ต้องไปก้าวก่าย
FC ที่รัก
แม่นครับผม
ค่ะ มันต้องบ่ต้องไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวเพิ่นดอกค่ะ
ติดตามที่ผลงานดีกว่าเนาะ
เอาเฉพาะว่า ผลงานที่เพิ่นออกมาให้ความม่วนความซื่นความสนุกกับเฮานี่เฮามีความสุขนี่เฮาคอยสนับสนุนเพิ่นตัวค่ะเด็กน้อย
ครับผม ครับผมเด็กน้อยสองคนนี่ว่าง่ายๆว่ากับร่วม
สองคนนี่เพิ่น สุดยอดค่ะ
กับปังปังขึ้นเลยเนาะแม่เนาะ
อ้อช่วงนี้บ่มีหม้องสิเว้าเอา
ครับผมปังขึ้นเลย
ขึ้นวิกใดขึ้นเวทีใดค่ะ มีตั้งแต่วิกแตกสู่วิกเลยค่ะพี่น้องช่วงนี้
แม่นครับผม ยูกิเพชรปากกาก็
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันร่วมมีความสามารถเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ
ความสามารถอันเป็นที่ลงโต
ค่ะ
ยังมาใจมีหมอแคนแฟนหมอลำยังมาใจพอหักไปหักแต่ก็ถือว่าสุดยอด่อีหลาสู้ๆได้ทั้งสองคน
แม นค่ะ ค่ะสุดท้ายนี่
มีปัญหาอะไรดราม่าอะไร
ก็ให้สู้สู้ต่อไป
ให้สู้ นะครับ
ค่ะมันก็จะมีทั้งฝ่ายคนฮักแหน่คน นี่แหน่ก็อย่า
มันเป็นเรื่องธรรมดา
ผ่าน รับรองว่าน้องสองคนนี่ผ่านไปได้ทุกเหตุการณ์อยู่แล้วเพราะว่า
มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องธรรมดาแม่นๆๆครับ
เก่งอยู่แล้วค่ะ ค่ะตอนก่อนอื่นเราก็ ต้องขอชมเชยขอ อันนี้บอสทั้งสองกำสองฝ่ายทั้งบอสโจยมนินทร์เพิ่นก็เป็น
แม่นๆๆๆครับ
ผู้นำที่แบบอันใด
ที่
เออ
เปิดโอกาสว่าง่ายๆว่าที่เปิดโอกาสน้องทั้งสองคนได้มาพ่
แม่น แม น
บพ้อกัน
ก็ค่ะแล้วก็นายห้างใหญ่
นะครับผม แล้วก็ในห้างใหญ่ของประจักษ์ชัย
นายห้างประจักษ์ชัยของเราเพิ่นก็
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นลงเลือกตั้งอยู่
ติ
จังหวัดยโสธรนะครับผมก็ข้อให้เป็นกำลังใจให้ท่านนำเด้อครับเด้อ
โอ แม่น ค่ะ
บ่ได้เป็นไอ้อันนี้บ่ได้เป็นการเมืองนะครับแต่ว่า มอบให้เพียงแค่กำลังใจกำลังใจคือสิ่งสำคัญที่สุด
จ้า แม่นค่ะค่ะพี่น้อง
คนฮักคนชังไม่เป็นโลกมันเป็นธรรมดาของโลกมนุษย์
เรื่องของแม่น
แม่นครับผม
ค่ะ
ให้สู้ๆเด้อสุผู้สุคน
เพราะว่า ค่ะสู่ผู้สู่คน
ครับผมแล้วก็
อีหล่าสองคนก็ เฮ็ดให้เต็มที่
แม่นครับ
ค่ะเฮ็ดให้เต็มที่เลยลูก
เรื่องดราม่าปัดออก
ปัดออกค่ะเอาแต่เรื่องดีๆเข้ามาจ้ะ
เอาเรื่องดีๆเข้าเลย อ่ะบัดนี้สำหรับนะครับผมช่องยายสิทแปดหลอด
ค่ะ
ก็ ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ว่าง่ายๆซะ
ค่ะ
ก็สำหรับมื้อนี้ครับผู้ใดว่าจะพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดคำว่าติดตามและกดคำว่ากระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่น้อง FC มิตรหมอแก้มแฟนหมอลำรับชมจนจบคลิปครับพี่น้องก็สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<coughs>